สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆออกมาเดินนะคะ ชมบรรยากาศเห็นไหมคะ ฟ้าสวยสวยนะคะ นี่เพิ่งจะเช้าเองนะคะ เพิ่งจะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เพิ่งจะเก้าโมงค่ะ เพิ่งจะเก้าโมงร้อนมากเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่า late summer นะคะ คือจริงๆแล้วมันเข้า มันเข้าเขต autumn แล้วนะคะ อ่า มันต้องทั้งลมทั้งหนาวแล้ว แต่วันนี้ วันนี้อากาศดีพี่ภาก็เลยรีบมาจัดซะเลยนะคะ มาเดินอีกนะคะ เห็นไหมคะที่อังกฤษ เวลาอากาศดีๆเขาก็ เราก็จะมองเห็นวิวสวยๆค่ะ ให้เพื่อนๆเห็น เห็นไหมคะ ต้นไม้เขียวนะคะ บางต้นยัง ใบยังไม่เปลี่ยนสี แต่บางต้นเริ่มแล้วนะคะ หน้าแดงแล้วอันนี้ อันนี้ไม่ใช่แดงเพราะแพ้นะคะ อันนี้แดงเพราะร้อนจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มจะใบสีเหลืองๆแล้วล่ะค่ะ พี่ภาจะออกไปเดินบนถนนนะคะ เพราะว่ามีคนแก่ขนเข็นรถมานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะ เดี๋ยวพี่ภาเดินไปอีกนิดนึงจะเห็นต้นไม้ที่ใบเริ่มหอบ ถ้าไม่หอบเพื่อนๆก็ไม่เชื่อสิคะว่าพี่ภาออกมาเดินนะคะ เห็นรถบัสไหมคะตรงนู้น นี่ค่ะรถบัสบ้านเขา คนแก่ หกสิบ ขึ้นปีนะคะ เห็นไหมคะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ไปเร็วค่ะ ส่วนข้างล่างเพื่อนๆก็จะเห็นใบร่วงนะคะ แดงเต็มนะคะ พี่ภาจะให้เพื่อนๆได้เห็น เห็นไหมคะโอเคค่ะ ดูห่างๆแล้วกันเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆขา เมื่อกี้ก็เดินผ่าน คนแขกนะคะ คนแขกนี่จะจะ friendly กับพวกเรานะคะ แกคงจะเห็นผมดำๆเหมือนกัน เวลาเราเข้าไปซื้อของร้านเขาเหมือนกันค่ะ ก็จะ friendly จะ friendly จะถามนะคะว่า คุณเป็นคนที่ไหนอะไรไง พี่ภาแอบ แอบหยิบดอกไม้เข้ามาดอกหนึ่งจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ดอกอันนี้สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ พี่ภาชอบมากเลย เอามาเด็ดใส่หู โอเคนะคะเพื่อนๆ สามนาทีแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเดินกับพี่ภาอีกนะคะ อย่าปล่อยให้พี่ภาเดินคนเดียวนะคะ ต้องการเพื่อนค่ะ ต้องการเพื่อนมาเดินด้วย อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ กดกระดิ่งเป้งๆเอาไว้จะได้เห็นว่าพี่ภาไปไหน วันนี้พาไปเดินตรงไหน พี่ภาก็จะเปลี่ยน สถานที่ไปเดินนะคะ เพราะว่าเบื่อเหมือนกันค่ะ เดินที่เดียว โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ